เป็นที่น่ายินดีที่ทาง หอการค้าจังหวัดระยองเนี่ยนะครับ จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมา ภายใต้การนำของ ประธานหอการค้าจังหวัดระยองคุณธินกรนะพอเข้ามาก็
อย่างเมื่อสักครู่นี้คุณพันไทยเอ่อ mention ว่าเรื่องของ scarce ทางน้อง
นะลูกค้าไม่เอา Business Development เนี่ยครับมันพาให้ใหญ่ โอ้โห นี่ก็คอสมหาศาลแต่ต้องทำแต่ ผมมันก็เป็นเรื่องที่ผู้นำต้องตัดสินใจลำบากนะครับ เพราะเราก็รักของเรามาแล้ว
ถ้าเกิดที่นี่ ยุบนะครับ ประเทศไทยยุบครับ แต่ขอต้อนรับ หอการค้าไทย อันนี้ก็อาจจะล่วงเลยไปแล้ว ที่มีการท่องเที่ยวขยายตัว รุ่นใหม่ของของผมนั้นภาคราชการ ปีหน้าเพื่อทำให้ SME แล้วก็ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ กระบอกเสียงผมอยู่ในภาคราชการ ก็ทราบว่า
เนี่ยสี่ห้าชนิดที่ดังๆเนี่ยมันออกได้ทุกตัว เพราะฉะนั้นพอบริโภคทั่วประเทศของผลไม้และพืชสามหัว ซึ่งอันนี้ตรงตรงประเทศเกิดขึ้นครับต่อครับ แล้วก็ในปีนี้เองเราก็ได้ร่วมกับกรมการค้าภายในได้แก่ห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆเราจับปฏิทิน ถึงมิถุนาเป็นหลักนะฮะสามเดือนนี้เนี่ยเห็นว่ามะม่วงเนี่ยมามี ต่างๆนะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยจากปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า ดินน้ำอุดมสมบูรณ์นะฮะเพราะฉะนั้นผลไม้ เพราะฉะนั้น คำว่าวัตถุประสงค์ของเราคืออะไรอันนี้ง่ายๆนะฮะ
ครับ ครับ เดี๋ยวขอมือถือก่อนนะครับ
ต้องพัฒนาตัวเองครับ พอเราได้คนเก่งๆบริหารเราเองเราต้องไปพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดอื่นๆขององค์กรได้แม้กระทั่งประเทศไทยเองก็ตามนะครับกราฟนี้ใช้กับประเทศไทยก็ได้นะครับหรือใช้กับธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งจะลงเหวเนี่ยคือถ้ามาถึงจุดนี้แล้วมันไปไม่ได้มันเข้าสู่ dead zone แน่นอนนะจากบริษัท listed company บ้างมี สี่ห้า คน บริษัทผมเริ่มไม่สนุก ถ้าผมไม่ได้มีเงินจากนักลงทุนมาบ้างป่านนั้นผมก็คงยังเขียวอยู่ รู้สึกว่าเป็นเงินผมไปหมดวันนั้นผมคิดว่าเฮ้ยมีนักลงทุนมาลงทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนมีคนมาจ้างพี่คนนี้เก่งๆ มีคนช่วยความเจ็บปวดแบบหนึ่งนะครับของเถ้าแก่บ้านๆคือ มึงจะอะไรนักหนาวะแต่ก่อนกูทำไปแล้วง่าย ตอนนี้ต้องมี risk committee ทำไมต้องมี